รู้ไหม กฎหมาย PDPA มีประโยชน์อย่างไร ตาม DGA มาเลย อย่างที่ทราบ PDPA เป็นกฎหมายป้องกันการเก็บใช้ และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ให้กระทบสิทธิของเจ้าของข้อมูล ซึ่งประโยชน์ที่พวกเราจะได้รับก็คือ หนึ่ง. ข้อมูลจะถูกเก็บอย่างปลอดภัย สอง. ลดความเสียหายจากการละเมิด สาม. มีสิทธิทราบวัตถุประสงค์การจัดเก็บข้อมูล สี่. มีสิทธิอนุญาต ไม่อนุญาต หรือถอนความยินยอมให้จัดเก็บข้อมูล ห้า. ขอให้ลบหรือระงับข้อมูลได้ หก. ร้องเรียนค่าสินไหมทดแทนได้ หากข้อมูลถูกใช้งานผิดจากวัตถุประสงค์ที่แจ้งไว้ สำหรับภาคธุรกิจเองก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของความน่าเชื่อถือ โอกาสในการทำธุรกิจ และส่งเสริมภาพลักษณ์องค์กรได้สุดรัดมาในส่วนของภาครัฐเองก็ได้ประโยชน์นะทำให้มีมาตรฐานด้านกฎหมายที่ทัดเทียมกับสากล มีธรรมาภิบาลด้านการคุ้มครองข้อมูล และส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยเราด้วย เรื่อง PDPA ยังมีเรื่องให้เราต้องรู้อีกเพียบ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ติดตามพวกเรา DGA Thailand